สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวง เพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Two of Two of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือถ้วย The Temperance ไพ่ The Moon ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ คือเป็นไพ่ Eight of Pentacles ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีการปรับการเปลี่ยนแปลง การเข้าใจ การจูนกันได้ดีขึ้น มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไปสู่ความสำเร็จ หรือบางสิ่งที่เราอาจจะยังมีอารมณ์ความรู้สึกที่ยังมีเนกาทีฟบ้าง มีความรู้สึกติดค้างในเรื่องของภาวะจิตใจของความรู้สึกมีความลังเลอยู่กับความสงสัยกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่สามารถแบบ control ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปมีไพ่ The Temperance Temperance หมายถึงการปรับการเปลี่ยนแปลงการอารมณ์อร่วยนะครับ หรืออะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถแบบราบเรียบหรือตรงเดินเป็นเส้นตรงได้อะความรักความสัมพันธ์บางทีมันก็ออกนอกลู่นอกทางในบางครั้งนะครับ เราก็พยายามตะล่อมตะล่อมให้มันอยู่ในทางในสิ่งที่มันถูกสิ่งที่ควร แล้วอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีความคิดนะครับ กับในเรื่องของความรักที่มันดูยังไม่ค่อยลงรอยกันบ้าง ในเรื่องของความรู้สึกหรือ mindset ของเรา มีไพ่ The Moon มา The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของความวิตกความกังวล หรือความรักที่อาจจะดูมีความติดสงสัยนะครับ มากหน่อยก็เป็นความระแวง มันก็เลยอาจจะทำให้ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนอาจจะมีการติดขัดการสะดุดไปในเรื่องของความรู้สึกบ้างนะครับ แต่ถ้าเราพยายามประคองความสัมพันธ์ Two of Wands คือเป็นไพ่สองไม้นะครับ สองไม้เนี่ยถ้าเราประคองความสัมพันธ์ได้ ความรักของคุณจะยังคงไปต่อได้ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเราต้องพยายามมี inspiration มีความรู้สึก มีความรักที่อยากจะมีการ grow up หรือมีการพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ มีการเติบโตกับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ไพ่แปดเหรียญพยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มาก เพื่อให้เกิดความ มั่นคง ความสม่ำเสมอนะครับ อะไรที่เป็นความสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นความมั่นคงที่ดีเพื่อที่จะมาแก้ไพ่ The Moon The Moon เนี่ยมันเป็นความที่มันผิดปกติ อะไรที่มีความสัมพันธ์ที่ราบเรียบที่ดีมาตลอดเนี่ยแต่เมื่อมันเมื่อเวลามันขดอ่าเมื่อเวลามันติดหรือมันขัดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันแปลกไป เขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิม ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แปลกไปไม่ได้เปลี่ยนไป แต่บางทีมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องไปจัดการ ต้องไปทำต้องไป ช่วยเหลือ ต้องไปแก้ไขไปดูแลนะครับ มันเลยทำให้เขากับเราอาจจะต้องดูมีระยะห่างกันในช่วงจังหวะหนึ่ง แต่ในความคิดของเราไม่ได้คิดแบบนั้น เราคิดว่าเขามีคนอื่น เราคิดว่าเขาไม่รัก เขาคิด เราคิดว่าเขาไม่ชอบเรา เขาคิดว่าเรานะครับกับเขาอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า ทำไมเขาไม่สนใจ เขาไม่โอเค อะไรประมาณนี้ ทั้งที่ตามจริงอ่ะไพ่ดีหมดเลย มันมาติดขัดในไพ่ The Moon เพียงไพ่ใบเดียว ไพ่ The Moon เนี่ยคือความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เราหลอกตัวเองกับความรู้สึก ดังนั้นพยายามขจัดความรู้สึกของตัวเองออกไปนะครับ แล้วฟังเสียงของหัวใจของตัวเองให้ดีที่สุดกว่านี้นะครับ ลองมาดูกันต่อเนาะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนด้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์น่ะดาวพฤหัสบดีคือดาวความรักของคุณ ตอนนี้ได้เดินโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนวินาศคือข้างหลังของลัคนา แปลว่าคุณจะมองไม่เห็น ความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นต้องพยายามสัมผัสในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องใช้ความเขาเรียกว่าเหมือนกับความเป็นจริงอะมากกว่านี้นะครับไพ่ข้างล่างคือเป็นไพ่ราชินีถือดาบแปดไม้ เป็นไพ่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นไพ่เก้าเหรียญ ใบสุดท้ายคือเก้าดาบ อิทธิพลใต้สำรับเด็กถือไม้ โอเคครับ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะกำลังวิตกกังวลอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับเครียดกังวลบ้างกับความสัมพันธ์ เพราะตัวคุณเองอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเรา เพราะดาวประจำความรักความสัมพันธ์เป็นวินาศกับดวงชะตาอย่างที่บอกไป เรือนที่สิบสองน่ะให้คุณเข้าใจ keyword มันคือความลับ คำว่าความลับไม่ได้แปลว่าเขาจะมีคนอื่นเสมอไปนะครับ ความลับในที่นี้แปลได้อีกเป็นร้อยความหมาย เช่นนะครับ คืออ่าเป็นอะไรที่มันเป็นแบบตัวตนของตัวเขาเอง หรือตัวตนของตัวเราเองก็ได้ หรือหนึ่งนะครับ คือเขาอาจจะมีเขาเรียกว่า introvert หรือมีโลกส่วนตัว หรือมีอะไรที่เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปบ้าง ข้อที่สองคือเขาอาจจะมี safe zone ของตัวเองมากขึ้นนะครับ การมี safe zone เนี่ยแปลว่าเขาต้องการที่จะอยู่ในความมั่นคงที่ไม่อยากจะปรับหรือเปลี่ยนแปลงอะไรจนเกินไป แต่ไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลง นะครับ ดังนั้นคุณต้องพยายามโน้มน้าวใจของเขา เพื่อจะต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดี เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยถ้าโคจรออกจากเรือนวินาศเนี่ยจะทับลัคนาเกิดการกำเนิดใหม่ที่ดีขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงจะต้องดีขึ้นแน่ แต่เราก็ต้องให้เวลากับการเข้าใจการพัฒนา อย่างที่บอกว่าต้องเสมอต้นเสมอปลายนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่เราอาจจะต้องการคำตอบที่ดีที่สุด เพราะที่เราอาจจะอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความรักที่สุขสมหวัง คุณจะยังได้ความรักสิ่งเหล่านั้นที่ดีได้จากสิบถ้วย อ่ะ ไม่ใช่ขอโทษครับ สิบเหรียญสิบเหรียญก็คล้ายสิบถ้วยเลยนะครับ ไม่ต่างกันเลย มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความรักที่มีความเป็นครอบครัว การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความรักความสัมพันธ์ลงตัว ความสุข การเจริญเติบโต การพัฒนา นี่คือความหมายของคำว่าสิบเหรียญและมีความมั่นคงด้วย แปลว่าความรักของคุณยังไม่แปรเปลี่ยนไปไหน ถ้าตัวคุณเองยังคงสถานการณ์กับความรักความสัมพันธ์กับการที่เราต้องเข้าใจและเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ การที่เราจะไปถึงสิบเหรียญหรือมีความสุขความบริบูรณ์นะครับ หรือคอมมิตเมนต์ได้ คุณจะต้องผ่านเก้าเหรียญก่อน เก้าเหรียญแปลว่าคุณต้องรู้จักที่จะต้องทำใจกับยอมรับกับบางสิ่งที่เข้ามานะครับ กระทบกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญเนี่ยคือไพ่ของเราอาจจะต้องโดดเดี่ยวสักพักหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าเขาจะเลิกกับเรา แต่แปลว่าเขากับเราอาจจะมีระยะห่างกัน เราก็ต้องมี safe zone ของตัวเองบ้าง เพื่อที่เราจะได้สอดคล้องกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยมีโอกาสของการที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกว่านี้ แล้วอะไรที่เราต้องการคำตอบราชินีถือดาบ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูเคี่ยวเข็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแบบตรงนะครับ แรงชัดเจนแต่แรง ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าเราอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้มากจนเกินไป ถ้าเขาไม่ได้แรงใส่เรา เราก็อย่าแรงใส่เขานะครับ ถ้าเขาแบบเหมือน เขาเรียกไงดีล่ะ เหมือนเขาอาจจะแบบดิ้นดิ้นบ้างนะครับ นะ อาจจะพยายามแบบ ปกป้องตัวเอง โปรเทค ตัวเองบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติ สัญชาตญาณของคนเรามันก็ต้องปกป้องตัวเอง แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าการปกป้องเขาอ่ะ มันอาจจะดูเยอะเกินไป มันอาจจะดูแบบ เอาพูดง่ายๆขอพูดตรงๆ เขาอาจจะแหลเกินไปอะครับ เออ ประมาณนั้นน่ะ นะ มันก็อาจจะไม่ไหวแบบนั้นน่ะ อันนี้เราก็โอเคเป็นราชินีถือดาบได้ แต่ถ้าเกิดเรานะครับ เลือกที่จะเป็นราชินีถือดาบ นั่นแปลว่าเคสของคุณต้องรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเคสของคุณยังไม่รุนแรงให้คุณพยายามอารมณ์ไม่ใช่ตะล่อมอารุ่มอร่วยนะครับ พยายามปรับและเปลี่ยนแปลงจะดีที่สุด พยายามรัก แล้วก็เข้าใจในตัวเอง แล้วมันจะเปลี่ยนผ่านความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความสำเร็จได้จากสิบเหรียญ ความรักของคุณจะยังคงอยู่แล้วก็มั่นคง แล้วก็อาจจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีคอมมิตเมนต์ที่ดี แล้วก็มีการพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบ พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จแบบว่องไวรวดเร็วแปดไม้ บางครั้งเนี่ยความรักของคุณอาจจะมี passion ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่การมี passion เราก็ต้องพยายามควบคุมมันให้ได้ เพราะถ้าคุณควบคุมมันไม่ได้เนี่ย มันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น drop หรืออาจจะมีอะไรที่มันเป็น negative มากขึ้นก็ได้ ดังนั้นค่อยๆ ปรับเปลี่ยนแปลงนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างที่บอกไปว่าพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มากกว่านี้ The Temperance ต้องพยายามอะลุ่มอล่วยพยายามคิดตัดสินใจอะไรเนี่ย ควรจะต้องปรับในยืดหยุ่นกันและกันให้ได้นะครับ ไพ่ใบนี้คือ Knight ถือถ้วย Knight ถือถ้วยเนี่ยยังกลับเป็นไพ่ เทพบุตรใช่ไหมครับ ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา เราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาการเดินต่อหรือมี commitment ความรักที่ได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care ที่ดีนะครับแล้วก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความสม่ำเสมอ แล้วความรักของคุณจะยังคงไปต่อในทิศทางที่ดี ประสบความสำเร็จได้ ถึงแม้ความรักมันจะดูห่างเงียบเหงาไปบ้าง แต่เราก็ต้อง control balance สมดุล แล้วเราจะได้ความรักที่ยังคงไปต่อ ถึงแม้ความรักอาจจะดูยากแต่สุดท้ายมันก็ยังคงอยู่ต่อไป แล้วก็พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ รอให้ถึงจังหวะและโอกาสที่ดี เพราะช่วงจังหวะที่คุณดีนะ่ะมันผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ เราก็ต้องรอเวลาอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อที่เราจะได้ความรักความสุขที่เติมเต็มกันและกันนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะต้องอดทนรอคอยสักพักหนึ่งนะครับ แล้วความมั่นคงของคุณจะยังคงอยู่ต่อไปสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ